ต่อกันที่กำลังฐานจิตอาสากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจัดกำลังพลสนับสนุนฝ่ายปกครองอำเภอชุมแพกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชุมแพส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกันกรอกกระสอบทรายทำแนวกั้นไม่ให้น้ำล้นทะลักท่วมพื้นที่ในการซ่อมแซมบริเวณถนนเชื่อมต่อระหว่างบ้านแก้งยาวกับบ้านท่าเดือตำบลชุมแพเนื่องจากถูกน้ำกัดเซาะทำให้พื้นผิวถนนขาดชำรุดเสียหายความยาวกว่า 30 เมตรไม่สามารถสัญจรได้ปัจจุบันปริมาณมวลน้ำได้ลดระดับลงอีกประมาณ 1-2 วันถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติดังนั้นจึงเร่งปรับปรุงฟื้นฟูซ่อมแซมถนนให้สามารถกลับมาใช้งานได้อำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาเป็นแนวทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามนโยบายของกองทัพบก